โอเคครับนักเรียนครูต้นนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเพลงที่ 2 นะครับ ที่ให้ น้องทีสอบนะครับ ที่ได้คะแนน 98 เต็ม 100 นะครับ ในระดับ Initial Grade ของ Trinity College of Music London นะครับ Syllabus 2020 ถึง 2023 นะครับ เพลงที่ 2 ที่ครูต้นเลือกให้น้องทีเล่นก็คือชื่อว่าเพลง Gypsy Dance นะครับสังเกตเพลงแรกเป็น Single Note นะครับ ชื่อว่า Aura Lee นะครับ แล้วก็เพลงที่ 2 คือ Gypsy Dance นี่เป็นโน้ตจริงที่ครูต้นให้น้องทีเล่นนะครับ เขียนให้นะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เพลงนี้เราพูดเรื่อง การสอบ Initial Grade คือการควบคุมนะครับ เครื่องดนตรีของเรา โน้ตเพลงนี้จะเยอะคือเราจะเล่นทำนองกับเบสนะครับ มีเบสกับเมโลดี้ใช่ไหมครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น โน้ตเยอะขึ้น โน้ตเยอะขึ้น ลำดับการเล่น dynamic หรือว่าความดังเบา มันก็จะลดลงนะครับ เพราะโน้ตเยอะขึ้น มันก็จะทำให้ยากขึ้นนะครับ ตอนแรกเพลง Aura Lee เนี่ยเราเล่นทำนองอย่างเดียวเนี่ย การใส่ dynamic มีตั้งแต่ดังเบา ค่อยๆดัง ค่อยๆเบานะครับ คราวนี้ ดูครับ Gypsy Dance มีแค่2 dynamic นะครับ อันแรกคือ F ก็คือ Forte คือดัง เล่นดังครับ ดังไปหมดเลยครับ จนมาตรงนี้ครับ P piano นะครับ แปลว่าเบานะครับ ก็ให้เล่นเบา เราจะเล่นเป็นเบส มีมีเบส มีมีเบส มีมีแล้วก็เบส 2 3 นะครับ 4 ห้องแรกกับ 4 ห้องหลังเนี่ยเหมือนกันนะครับ เล่นเหมือนกันได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เล่นเล่นดังไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนเบสเป็นสาย 5 เบสฟามีเบสเลเลทีนะครับ ดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้นักเรียนมักจะผิดนะครับ เพราะว่า sense ของการเล่นแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าทำนองมันจะไม่ต่อกัน มันจะมีการพักอยู่ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ตรงนี้เริ่มดังมาบรรทัดที่ 3 เนี่ยเบส เลเลเบสมีเรโดเบสเรมี ต่อกันหมดเลยนะเบสเรเรเบสมีเรโดเบสเรมีแล้วในใจคิดว่าต้องเบา นับมี2 3เบสมีมีเบสฟามีเบสเรเรที 2 3 แล้วตรงนี้ให้เบาที่สุดเลยนะ ดีดเบาๆเบสเรเรเบสโดทีลา and เบสเบสนะครับสาย 6 แล้วก็สาย 5 นะครับ ทีนี้ดูนะครับ ตรงเนี้ย crescendo ให้เริ่มจากเบานะ เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเบสเรเรเบสโดทีลา and เบสเบสนะครับครูต้นพูดให้ฟังอีกรอบนะครับเบสเรเร เบสเรเรเบสโดทีลา and เบสเบส two three and stop จุดสำคัญ นะครับ เล่นเบสตัวสุดท้าย ดีดเบสปุ๊บนับ ตอนที่ดีดนับ 1 ไปเลย 1 2 3 แล้ว stop string นะครับ หยุดหยุดสายนะครับจำไว้ว่าทุกเพลงนะครับของกีตาร์ ต้องเอามือหยุดสายเมื่อครบจังหวะแล้ว ไม่งั้นเสียคะแนนทันทีนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เพลงนี้มัน steady beat มันเล่นจังหวะเท่ากันหมด ดังนั้นเนี่ยเราเล่น 1 2 3 หยุดหยุดให้ลงจังหวะนะครับ หยุดให้ลงจังหวะ เพลงไม่มีช้าลง ไม่มีเร็วขึ้นเลย เล่นเท่ากัน ทั้ง Aura Re ด้วยนะครับ เล่นเท่ากันแล้วก็หยุดสายนะครับ อย่าลืม เพลงนี้มี2 dynamic นะครับ ดัง กับเบา แล้วก็ค่อยๆดังขึ้นนะครับ ซึ่งเราทำมาแล้วนะ ค่อยๆดังขึ้นใน Aura Re ที่เราดีดตัวมี 7 ครั้งนะครับ ถ้าฝึก Aura Re แล้วมาเล่นเพลงนี้จะง่ายมากเลย เพียงแต่ว่าต้องคิดนิดนึงว่า 4 ห้องแรกกับ 4 ห้องต่อไปเนี่ย ห้องที่1ถึง4เนี่ยเหมือนห้องที่5ถึง8นะครับ แล้วต่อมามันก็เปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ บรรทัดที่ 2 3เนี่ยเหมือนกันเลย แค่อย่าลืมทำดังเบา แล้วก็หยุดสายนะครับ เท่านี้เนี่ย คะแนน เต็ม นะครับ ได้คะแนนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ การทำให้ได้จุดประสงค์คือเราเล่นเบสกับเล่นเมโลดี้เนี่ยนะครับ เราเล่นให้จังหวะต่อเนื่องกัน แล้วก็ควบคุมความดังเบาได้ แปลว่าเราควบคุมนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง หรือนิ้วนางของเราเนี่ย ได้ครบแล้วนะครับ เพราะว่าเล่น Aura Re เนี่ยเราใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับครูต้นเลือกเพลงที่ 2 นี้มาเป็น Gypsy Dance เพื่อที่ว่า เรานะครับจะ ควบคุมนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลางของเรานะครับ หรือว่า PIM เนี่ยของเราได้อย่าง ดีนะครับ ถ้าเราควบคุมความดังเบาของนิ้วเราได้นะครับ โดยที่จังหวะยังสม่ำเสมอเท่ากัน อย่าลืมนะ ซ้อมเล่นให้ต่อเนื่องก่อนแล้วลองเปิด metronome แต่อย่าเปิด metronome เลยนะครับ เพราะว่ามันผิดวิธีการซ้อม เล่นให้ต่อเนื่องก่อนแล้วค่อย เปิด metronome นะครับ จะทำให้ เราค่อยๆเพิ่มความเร็วของเราอย่างมั่นคง แล้วเทคนิคมือขวาของเราคือการควบคุมความดังเบากับความเร็ว จะทำให้มันชัดเจนนะครับ นี่เป็นพื้นฐานที่นักเรียนควรจะได้ในลำดับต่อไปนะครับนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปน้องทีเล่นเพลง Gypsy Dance กันนะครับ แล้ว เดี๋ยวเราเจอกันคลิปอีกคลิปหนึ่งคือลิกาดูนครูต้องก็จะทำต่อให้เลยนะครับ ดูคลิปเนี่ยเป็นการ ฟังแล้วว่าเพลงนี้มีรายละเอียดอย่างไร แล้วทำตามนี้ แล้วฟังน้องทีเป็นตัวอย่างได้นะครับว่า เขาเล่นแบบไหน คุณสามารถ reference จากน้องทีได้เลย เพราะว่าคะแนนทุกเพลงของทีนะ เต็มทุกเพลงเลยนะครับ ตั้งแต่ Aura Re นะครับ Gypsy Dance จนถึง Rigadoon นะครับ เพลงที่ 3 เนี่ย ได้คะแนนเต็มทุกเพลง มี Aura Re โดนหักแค่ 1 คะแนน เพราะว่าดีดเสียงมีนะครับ มันต้องครบ 4 จังหวะ แต่นิ้วน้องทีดันไปโดนสายก่อน ในจังหวะที่ 4 เสียงมันเลยหยุดไปจังหวะหนึ่งกรรมการเลยหัก 1 คะแนนนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆ ถ้านิ้วไม่ไปโดนเนี่ย ต้องได้คะแนนเต็ม100แล้วนะครับ ดังนั้นเราสามารถดูได้จากคลิป แล้วถ้าเราเล่นตามนี้ได้ dynamic ตามนี้ได้ คะแนนมาดีแน่นอนนะครับ โอเค ไปดูคลิปกันเลยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ